สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .ห้า ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเออวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครูอุ้มเอาวรรณคดีเรื่องดีๆมาฝากด้วยวันนี้เราจะเรียนวรรณคดีเรื่องนี้ซึ่งต่อจากอาทิตย์ที่แล้วลูกอาทิตย์ที่แล้วครูอุ้มสอนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวรรณคดีเรื่องสังข์ทองอาทิตย์นี้จะมาเจาะลึกของตัวบทเด่นว่าวรรณคดีเรื่องนี้เนี่ยมีตัวบทเด่นใดๆบ้างที่ควรศึกษาโอเคมาลุยลูกเด็กป .ห้า นะเพื่อไม่ให้เป็นการช้าอ้าวเราต้องลุยทบทวนนิดนึงประวัติความเป็นมาผู้แต่งคือรัชกาลที่สองที่มาของเรื่องรัชกาลที่สองท่านนำเรื่องนี้มาจากชาดกในพระพุทธศาสนาลูกก็คือปัญญาสชาดกคือเรื่องสังข์ทองเนี่ยเรามีเล่นมาตั้งแต่อยุธยาแล้วเออเรามีเรื่องราวของสังข์ทองเนี่ยตั้งแต่อยุธยาแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมาจากปัญญาสชาดกในพระพุทธศาสนารัชกาลที่สองไม่ได้แต่งเรื่องสังข์ทองขึ้นมาเองเนาะท่านนำเรื่องสังข์ทองจากพระพุทธศาสนาเนี่ยมาแต่งเป็นกลอนบทละครลูกอ่าซึ่งกลอนบทละครก็จะขึ้นต้นด้วยเมื่อนั้นบัดนั้นมาจะกล่าวบทไปอ้าวยกตัวอย่างเช่นเมื่อนั้นบัดนั้นมาจะกล่าวบทไปเนาะเมื่อนั้นชมจันทร์กัลยามารสีอยู่ด้วยยายตาได้ห้าปียากแค้นแสนทวีทุกเวลาครูอุ้มจำได้ว่าครูอุ้มเนี่ยค้างคำถามไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนาะว่าเอ๊ะบทนี้กล่าวถึงใครเอากล่าวถึงใครลูกเมื่อนั้นชมจันทร์กัลยามารสีอยู่ด้วยยายตาได้ห้าปียากแค้นแสนทวีทุกเวลากล่าวถึงนางจันเทวีอ่านางจันเทวีคือใครนางจันเทวีก็คือแม่ของพระสังนั่นแหละอยู่กับยายตาถูกเนรเทศออกจากเมืองสั่งให้เพชฌฆาตเนี่ยไปฆ่านางจันเทวีแต่เพชฌฆาตสงสารใช่ไหมก็เลยปล่อยนางจันเทวีไปนางจันเทวีก็เลยมาอยู่กับยายกับตาที่กระท่อมปลายนาเนี่ยเออที่กระท่อมปลายนาหรือเปล่าไม่รู้แต่กระท่อมของยายตาเนี่ยได้ห้าปีแล้วเออโอเคโอเคเนาะผ่านประวัติความเป็นมาอ่ะมาดูเรื่องย่อเรื่องย่ออันนี้น่าจะไปเร็วได้เพราะเด็กๆน่าจะมีพื้นฐานความรู้แล้วเนาะอ้าวเรื่องย่อเรื่องแรกนางจันเทวีถูกสั่งฆ่าเนื่องจากคลอดลูกออกมาเป็นหอยสังนางจันทาเทวีเนี่ยซึ่งเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายเนี่ยก็เลยใส่ความว่าเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นหอยเนี่ยกาลกินีบ้านเมืองเออพระมหากษัตริย์ก็หูเบาไงก็เลยเนรเทศนางจันเทวีออกไปแล้วก็สั่งให้เพชฌฆาตไปฆ่าแต่เพชฌฆาตสงสารเลยปล่อยตัวไปลูกพอปล่อยตัวปุ๊บนางจันเทวีก็ตุลัดตุเลเดินเข้าป่าไปเออวันหนึ่งนางจันเทวีเดินเข้าป่า <laughs> เจอตากับยายผู้หนึ่งเนาะอยู่ในป่าอ่าก็เลยอาศัยตากับยายเนี่ยเลื่อยมาได้ ห้าถึงหก ปีเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกที่เป็นหอยเนี่ยมา ห้าหก ปีแต่พระสังไม่ยอมออกจากหอยสักทีซ่อนตัวอยู่แต่ในหอยสังทำให้เทวดาเนี่ยฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs> วันนี้แทรกเพลงเยอะอยู่เนาะเออใครเกิดทันหรือเปล่าอ่ะเทวดาก็เลยบันดาลให้ไก่ป่าเนี่ยมาจิกข้าวของนางจันเทวีลูกอ่าข้าวที่นางจันเทวีตากไว้เนี่ยจิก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 คุยเขี่ยให้แตกกระจายให้หมดนะลูกนะเพื่อล่อให้พระสังเนี่ยออกมาไล่ไก่ได้ผลลูกอ่าเทวดาบันดาลปุ๊บพระสังก็ออกมาไล่ไก่พอพระสังออกมาไล่ไก่เห็นบ้านแม่อุ้ยบ้านแม่ไม่ได้ปัดไม่ได้กวาดเลยปัดกวาดให้ทำกับข้าวให้แม่แล้วก็กลับเข้าไปในหอยแม่กลับมาปุ๊บเฮ้ยทำไมบ้านสะอาดจังบ้านสะอาดจังและเมื่อกี้เห็นหลังเด็กไวๆหายเข้าไปในหอยใครอ่ะใครอ่ะหรือว่าลูกเราก็เลยแกล้งทำเป็นลงจากบ้านอ่ามาแอบอยู่รอให้พระสังเนี่ยออกมาพระสังเมื่อไม่เห็นแม่ก็นึกว่าแม่ไปแล้วก็เลยออกมาพอออกมาปุ๊บแม่ทำไงเอาไม้ไปตีให้หอยแตกจะได้กลับเข้าไปในหอยไม่ได้อีกเออแม่กับลูกก็ได้เจอกันครั้งแรกแล้วเนื่องจากกลับเข้าไปในหอยไม่ได้แล้วโอเคไหมโอเคเนาะนี่คือเรื่องย่อลูกอ่าเรื่องย่อไม่น่าจะงงนะเข้าใจมาลุยตัวบทเด่นอ่าตัวบทเด่นวันนี้เตรียมมาสามชุดแบบอิ่มๆเลยชุดที่หนึ่งลูกเทพบุตรจุติมาบังเกิด กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายบุญญาธิการนั้นมากมายจะล้ำเลิศเพลิดพรายเมื่อปลายมือถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหลตกในกองกูลไม่สูญชื่อจะได้ผ่านบ้านเมืองเรื่องลืออึ้งอื้อดินฟ้าบาดาลกล่าวถึงใครลูกกล่าวถึงพระสังว่าพระสังเนี่ยมีชาติกำเนิดที่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเพราะว่าเป็นพี่เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการลูกอ่าเป็นเทพบุตรจุติมาบังเกิดกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายคนเนี่ยเขาคลอดเป็นคนออกมาเลยอ่าพระสังคลอดเป็นหอยออกมานี่ไงก็เลยกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลายบุญญาธิการนั้นมากมายจะล้ำเลิศเพลิดพรายเมื่อปลายมือหมายความว่าไงปลายมือปลายมือหมายถึงบั้นปลายชีวิตอ่าช่วงชีวิตต้นๆตั้งแต่วัยเกิดไปจนถึงวัยหนุ่มๆเนี่ยอาจจะต้องลำบากหน่อยแต่ว่าจะได้มีความสุขเมื่อปลายมือก็คือเมื่อบั้นปลายชีวิตนั่นเองถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหลนี่เป็นคนดีนะตกน้ำไม่ไหลตกในกองกูลไม่สูญชื่อกองกูลก็คือไฟลูกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่าเป็นคนดีจะได้ผ่านบ้านเมืองเลื่องลือผ่านบ้านเมืองเลื่องลือหมายความว่าจะได้เป็นคิงลูกจะได้เป็นกษัตริย์เนาะจะได้เป็นคิงของเมืองใดเมืองหนึ่งอึ้งอื้อดินฟ้าบาดาลก็คือชื่อเสียงกิตยศเนี่ยจะขจรกระจายไปไกลเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้กล่าวถึงพระสังนะลูกนะโอเคไหมโอเคผ่านฉ่ำยังยังไม่ฉ่ำมาชุดที่สองต่อชุดที่สองบอกว่าอะไรสวมสอดกอดบาทพระมารดาซบเกศาพลางทางร้องไห้แม่ต่อยสังแตกแหลกไปร่ำไรเสียดายไม่วายคิดเออเหมือนแม่ฆ่าลูกให้มวยมอนมารดอนไม่รักแต่สักนิด พระแม่ต่อยสังดั่งชีวิตจะชมชิดลูกนี้สักกี่วันเนี่ยเขาบอกเหตุผลลึกๆว่าทำไมพระสังเนี่ยถึงไม่อยู่ลูกถึงไม่ออกมาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่นะถึงไม่ออกมาจากหอยสังเพราะว่า กลัวว่าแม่จะชมชิดลูกนี้สักกี่วันกลัวไงเกิดในหอยมีโลกกำบังที่ดีอยู่แล้วกลัวว่าออกมาเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะรักเราสักกี่วันคนนี้จะสักกี่วันเนาะก็เลยไม่กล้าออกมาจากหอยสังแต่ว่าบทนี้เป็นบทที่พระสังร้องไห้เข้าไปกอดแม่ว่าแม่ตีหอยลูกทำไมตีหอยสังลูกทำไมและลูกจะอยู่ยังไงเอออันนี้เนาะอันนี้นะเป็นตัวบทเด่นที่แม่กับลูกได้เจอกันครั้งแรกลูกโอเคแม่ตอบว่าไงเราไปดูชุดที่สาม ชุดที่สามแม่ตอบลูกฟังเอ่ยฟังลูกว่าพระมารดาเสียวใจไหวหวั่นกอดจูบรูปเนตรเกตกันร่วมวันขวัญตาพ่อว่าใหญ่สิ้นเคราะห์สิ้นกรรมทำมาลูกยายอย่าว่าแม่เสียวไส้ตกทุกข์ได้ยากลำบากใจเพราะไอ้หอยสังมันจังทานเออมันมาห่อหุ้มพ่อเอาไว้ทำให้โหรามันว่าขานบิตุลงหลงกลอีคนพาลไม่ช้าไม่นานจะคืนวังนี่แม่นะลูกด้วยความคับแค้นใจคนเป็นแม่เลี้ยงลูกมาห้าหกปีไม่เจอลูกเลย เลี้ยงในหอยอ่ะมาห้าหกปีไม่เจอลูกเลยวันนี้ได้เจอลูกแล้วนะแล้วลูกก็พูดว่าแม่ตีหอยของลูกทำไมลูกจะอยู่ยังไงเออแม่ก็เลยตอบว่าอย่าพูดแบบนี้แม่เสียใจแม่หวั่นไหวนะเห็นแม่เป็นคนแข็งแกร่งอย่างเงี้ยเลี้ยงเจ้ามาเนี่ยแม่ก็เป็นคนหวั่นไหวเหมือนกันนะแล้วก็กอดจูบลูบเนตรเกตกันคือกอดหมดเลยลูบตาลูบหูลูบหัวนะลูกนะว่าสิ้นเคราะห์สิ้นกรรมและวันนี้เราได้เจอกันแล้วไงลูกยายอย่าว่าแม่เสียวไส้ตกทุกข์ได้ยากลำบากใจเพราะไอ้หอยสังมันจังทานเพราะหอยสังลูกเนี่ยแหละนะทำให้เราเนี่ยจะต้องมาอยู่ตรงเนี้ยเราเนี่ยเกิดในวังนะเรามีเชื้อสายกษัตริย์นะลูกแต่เราต้องมาอยู่ในบ้านป่านาดอนเนี่ยก็เพราะว่าไอ้หอยสังของลูกนี่แหละแต่ไม่ได้โทษลูกนะอ่าคำว่าจังทานแปลว่าต่ำช้าลูกจังทานแปลว่าต่ำช้าเพราะว่าโกรธไงโกรธที่หอยสังมันมันมาทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งคนสองคนเนี่ยต้องเปลี่ยนไปนะลูกนะมันมาห่อหุ้มพ่อเอาไว้อ่าหมายถึงหอยสังทำให้โหรามันว่าขานก็คือโหราก็คือพวกหมอดูในวังอ่ะ ที่กล่าวนางจันเทวีว่าเป็นกาลกินีเนี่ยแหละทำให้โหรามันว่าขานบีตุลงหลงกลอีคนพาลและพ่อเจ้าอ่ะก็ไปหลงกลอีพระมเหสีฝ่ายซ้ายด้วยเออโกรธแล้วเนาะไม่เป็นไรไม่ช้าไม่นานจะคืนวันตบบ่าลูกไม่ช้าไม่นานเราจะกลับไปวังไปอยู่ในที่ของเราเออเป็นไงจุย่างจุใจแล้วนะอันนี้ก็ดีมากเลยเนาะบทนี้ก็บทดีนะครูอุ้มชอบตรงนี้มาเลยไม่ช้าไม่นานจะคืนวังที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราเราต้องอยู่ในที่ของเราลูกเออโอเคผ่านสามบทสามชุดอิ่มอิ่มอ่ะครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะเข้าใจเนื้อหาที่ครูอุ้มนำมาฝากในวันนี้ตอนนี้ได้เวลาแล้วลูกได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย